สร้อยมาลัยพิสุทธิ์หอม แด่พระจอมมารดาพระมิ่งขวัญ พระคู่บุญหนุนศักดิ์ภักราชัน พระคู่มั่นคู่ล่าสถาพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางอารีคีรีวรรณ พัฒนาการจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานลูกจ้าง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรี